สวัสดีครับลุงเริญป้านึก family วันนี้ก็อยู่บ้านสวนพะเยาเหมือนเดิมครับแต่มาอีกสวนหนึ่งวันนี้
ส่วนป้านุ้ย
สวนป้าหน่วยนัดเพื่อนๆมา หาปลากินกันครับไม่ได้ไปเที่ยวไหนแล้วครับเพราะว่า รถก็เยอะลุงเริญกับป้านึกส่วนมากก็จะชอบเข้าสวนเข้าอะไรครับ เดี๋ยวเพื่อนๆเขาจะมากินปลามาหาปลากันคอยติดตามนะครับวันนี้ลุงเริญกับป้านึกมา เตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อนเอาแหเอากระชังเอาอะไรมา ปลาไปดูแล้วบ่อน้ำมีนิดเดียวครับน่าจะได้ปลาเยอะอยู่ครับ
น้ำแห้ง
น้ำแห้งแล้วหน้าแล้ง คอยติดตามนะครับ บ่ายๆค่อยลงแหนะครับ ตรงนี้อากาศร้อนอยู่ป้านึกก็โชว์ ฝีมือ ตกปลา ป้าหน่วย เดี๋ยวบ่ายๆลุงเริญจะเอาแหลง ดูสิดูป้านึกก่อนว่าจะได้ไหมร้อนครับอากาศร้อน ลงแหเล่นน้ำเย็นๆดีกว่า ป้านึก ป้าหน่วยอยู่คนละมุมครับ เซียนตก ปลา
ตกดูใครจะได้ก่อน
เอออยู่คนละมุม อากาศก็ร้อน ลุงเริญเป็นตากล้อง ร้อนครับ มาเล่นน้ำหาปลาดีกว่า หาปลาให้ป้านึกเอาไว้ทำกับข้าวให้เด็กๆกินครับ
อ้าว วานเลย
เออยังมาไม่เยอะ เยอะไหมเยอะไหม มีแต่ตัวเล็กนี่ปลาเล็ก
โอ้วานก่อน
ฮะ
มันไม่ขึ้นมาเห็นหรอก
ป้าหน่วยบอกว่าต้องนาทีทองก่อน มาน้อยนะสี่ห้าตัวเองนะ
อ้าว ได้กอ
ได้แต่ตัวเล็กนะ เกือบหลุดเกือบรอดอ่ะ ดิ้นอยู่นะดิ้นอยู่นะ ตัวใหญ่ได้ไหมตัวใหญ่ได้ไหม โอ้ติดไม้ด้วย
โอ้ติดไม้
เออ
ได้ก็ตัวใหญ่ปลานิลมาได้สักตัวโหปลานิลมาทีหลัง
ปลานิลเล็ก มุงปลาเที่ยวที่แล้วก็ได้ปลานิลใหญ่ มุมนั้นเนี่ย
มันก็เดี๋ยวเอาหัวอาหารไปสักหน่อย เอาไปจ่อยสักหน่อย
ไม่ต้องจ้อยแล้ว จอบครับ
บ่ได้ ได้ก็
ดีแล้ว
โอ้โห โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้
โอ้
มันสวยอันนั้นได้ก็
โอ้
ได้ได้อยู่เหียตัวหนึ่งตัวใหญ่
โอเค ใหญ่หนึ่งตัว ปลานิลเล็กหนึ่งตัว
<laughs> เออ
อ่ะ
ทายปะนี้
เออ ไหนดูสิ
โอ้ไซส์นี่ เจ็ดขีดแปดขีดเนาะ
เออ
เอาไปห้องมัน
ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่
ไปไปไปบนข้างบน
ฮะ
บอกไปห้องเหรอ
บอกไปข้างบน
อืมตรงนี้แหละ
เนี่ยเดี๋ยวมันถลายกระเด็นออกไปเลย
เอาใส่ถุงมือ
อ่ะ
ประมาณห้าขีดครับตัวนี้ ได้อยู่
โอ้ เจ็ดขีดนู่นแหละ
เจ็ดเนาะเออใหญ่ ห้าถึงเจ็ดอ่ะ
อ่า ไปลุ้นกันต่อจ้ะ
ลุ้นกันต่อ แม่นเหรอ แม่นขนาด ถ้า ถ้างมเนี่ย
เออพอดีเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเขาจะเอาตาม
มันจะได้พอดี
โน่น
แต่
จะงมหรือจะจะงมเถอะอันนี้มัน
แต่ แต่ตัวใหญ่มันจะอยู่ทางนี้นะถ้าดิ้นแรงกับศพ
ตื้น
ป่าบ้ากับดิ้นแรง
ดิ้นหรือหนาม นี่คือ
มันก็ เวลา ลมปัดมันก็ปู้ไปปู้มานั่นนะ
โอ้ดิ้นแรงดิ้นแรง ดิ้นแรง
ดินแรง
ดิ้นแรงตากล้อง
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนึกมึงขัดใจกลางก็กูบดตันนะขัดใจกลาง
<laughs>
เฮ้ยเน้นครับ
นั่นค่ะเดี๋ยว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 
เน้นครับ
เดี๋ยว
ทายแล้วทายจะเจ้าแล้ว
นี่ตัวไซส์เดียวกัน
เอ๊ะเล็ก ตัวนี้เล็ก้
โอ
ทำไมได้ตัวเดียวอ่ะ
ไหม ขึ้นปุ๊บเนี่ย ไซส์เดียวกัน
ลุ้นก่อน
เน้นครับ เน้นว่าไม่ใช่ ไปตอง
โอ้
อุ้ยอุ้ย
ปลาอะไรวะเนี่ย
ดิ้นแรงจังวะ
หางยาว
เฮ้ยไอ้ช่อนเหรอ โอ้โหสะใจเจ้าของนะอยากให้เอาช่อนออกใช่ไหม
โอ้
เอาช่อนออกใช่ไหม
โอ้ช่อน
โอ้ ไม่น่าเชื่อลากแหได้ปลาช่อน
มันถึงว่ามันมีภัยขึ้นเยอะเลยนะ
เอา ตัวใหญ่ไหมอ่ะ
เฮ้ยลากมันแรงอยู่นะ โอ้โห
โอ้
เฮ้ยโอ้โห
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ติดไม้หลุดไปอีกอ่ะ
โอ
มัน้ติดไม้หลุดนะดีนะ
ทำไมไม่หอบมาน่ะ
โอ้โห
โอ้
รอดออกไปหมดอ่ะ
ได้ปรากฏครับ จับคอปรากฏก่อน โอ้โหหนามเยอะ เราไม่รู้ว่าตีนแหอยู่ระดับไหนไง ปรากฏ โอ้ เอารอบนี้สี่ตัวห้าตัว
อ่าปลาบ้าเยอะ
ปลาบ้าปลาบ้า
ปลานิล
ปรากฏ ล็อกไว้ก่อนเดี๋ยวจะพลาดเหมือนคราวที่แล้ว
<laughs> แหวตัวใหญ่ไม่ล็อก
ตัวนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะประเด็นนะ พอได้ กำลังกำลังเผา อึ๊บ
ไหนดูสิ ไหนโชว์หน่อย
ปลาบ้า
อืม
ไว้ลาบก็ได้ปลานิลกำลังเผา อ่าสรุปผล ปลานิลใหญ่เนาะปลานึกเนาะ
ปลานิลใหญ่สอง
ปลานิลใหญ่สอง ช่อนตัวนอกนั้นก็เป็นปลาบ้าปลาลาบ
ช่อนหนึ่ง ปลาบ้าปลาลาบ
ปลาจีอันนั้น
ปลาตะเพียน
อันนั้นป้านึกจะทำอะไรนั่น
จะทำแห้ง
ทำตากแห้งไว้เนาะ
จ้ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวค่อย ค่อยตอนจะลาบเสร็จค่อยถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ พออยู่พอกินครับ อันนี้ปลาคือปลาส่วนที่จะลาบนะครับ ปลากระบอก ลาบกินที่กลางสวนนี่น่ะอร่อย เอาเลยมือลาบ
ลากมาแล้ว
มือลาบส่วนหนึ่งเสี่ยหมูจะเอาไปหมกใบตองนะครับ หมกใบตองกินสุกๆนี่หอมหอมได้กลิ่นหอมใบตอง คอยติดตามนะครับ
โอ้โห
ปลานิลสดๆครับมาย่างได้ของหวานครับ
มามามาฟังเสียงเขียงฟังเสียงเขียงเห็นไหม ได้ยินก่อน เด้อ มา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 ให้ไว
หัวปลาครับ ต้มน้ำซุปนะครับ ต้มน้ำซุป ขออนุญาตใช้มือเลย ปลาช่อนที่ได้ก็จะต้มส้มเลยนะครับ หลังจากเอาน้ำซุปไปใส่ลาบแล้วก็จะ ต้มส้มสดร้อนๆครับปรากฏ
ต้มซดน้ำร้อน
อ่าครัวบ้านสวนก็จะประมาณนี้นะครับ ไส้นี่ทิ้งพอดีกันนี่
อือหือของดี
ฮะ ของดีใช่ไหมห้ามทิ้ง อ่าเรียบร้อยเดี๋ยวรอปลาสุกเผาสุกเราก็จะตั้งเลยนะครับ ชมบรรยากาศบ้านสวนยามเย็นครับ ยังไม่เริ่มยังไม่ได้เริ่มฤดูกาลก็อาจจะเป็นที่ว่างเปล่านะครับ สุกแล้วครับสุกแล้วบรรยากาศบ้านสวน โอ้ปลาหน้านี้มันมากครับ อ่า หัวค่ำก็แมลงวันจะเยอะหน่อย อ้าวโอ้โห ปลาสดๆครับมาย่างแล้วเนื้อหวาน
มามามาครับมากินด้วยกัน
อุกขี้ปลาสูตรลุงเลินครับ นี่เราก็จะอุกจนสุก สุกแล้วก็ไปปรุงเหมือนกับปรุงลาบปลาเนี่ยครับ ข้าวเหนียวลงจิ้มกินกับลาบปลาครับ ลาบใจเย็นๆแต่ทำอุกขี้ปลาสูตรลุงเลินก่อน เอาป้านวยใส่รสดีผงชูรส ข้าวคั่วลงไปแค่นั้นเองครับ ไม่ต้องช้อนครับเหยาะลงไปเลยพอประมาณ
อันนี้รสดี
อันนี้ข้าวคั่ว หรือรสดี อ่าใส่ทั้งสามอย่างนะเตรียมไว้เตรียมไว้ สามอย่างนี่ผงชูรส โอเค อ่านี่สุดท้ายใส่ข้าวคั่วลงไป โอเคครับพอแล้วต้นหอมผักชีนี่ลุงเลินใส่แล้วคนให้เข้ากันก็เสร็จแล้วครับ เนี่ยจะได้ขี้ขมๆเหมาะ ลาบปลา สูตรเหนือก็จะเอาน้ำซุปออกไปให้เย็นก่อนนะครับ ตักออกไปให้เย็นก่อน โอ้โหสมุนไพรเต็มหม้อเลย ลาบปลาสลาดิด อ่า
อันนี้เรา
พร้อมสลาดิดบอกพร้อม
เราจะทำลาบ
ลาบ
ลาบลาบนี่อ่าลาบ
สูตรเหนือ ใส่อะไรมั่ง
ตอนนี้น้ำซุป อ่าเราเอาน้ำซุปมา
น้ำซุป
อ่าน้ำซุปมาใส่ตรงนี้ใส่ไอ
พริกลาบเหรอ
หอมกระเทียมแล้วเดี๋ยวเอาใส่พริกลาบ
อ๋อ
ใส่พริกลาบ ใส่พริกลาบอ่าเอาพริกเอาพริกป่นใส่เลยเพราะหอมหอมกระเทียม
อืม พริกป่น หอมกระเทียม
ไอ
พวกข่าพวก
เขาเรียกมะแข่นใส่มะแข่นด้วย
อ๋อใส่สูตรเหนือต้องใส่มะแขวนครับ
อ่าใส่มะแข่นด้วย
อ่าลดความคาวหอมได้กลิ่นหอมจากมะแขวนครับ
เราไม่สุด เออแค่นั้นได้ไหมล็อกไหมนั่งได้ไหม เออเอาเอาประมาณ
ไม่ยังอ่ะ
ผสมก่อน
อืมผสม
ผสมให้มันเข้ากันก่อน
เข้ากัน
เก็บได้แล้วมันกระทัดรัด
เข้าปุ๊บทีนี้ก็
ฮะป้าเดี๋ยวมา
ชูรส
อ๋อปรุง
ครับปรุงชูรสหน่อย
ชูรส
กำลัง
ครับ
เนี่ยกับข้าวใส่กับตามกับข้าวจะเซ็ต
โอเค
ผงนัวผงนัว
ผงนัว
ผงนัว
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
นี่ปลาเนี่ยลาบปลา
ใส่หลายแซ่บหลาย
ปลาลาบที่
อ่า
อันนี้รสดีใส่นิดนึง
ใส่ตาปลาจะ
รสดีนิดนึง ขาดไม่ได้ครับ
อ่ารสดีนิดนึง
ทำกับข้าวก็ต้องอย่างนี้ครับ ลาบปลา
อันนี้เกลือ
เกลือ อืม เทนี่ครับโอเค
วันนี้ใบมะกรูด
โอเค
บ้านมึงเลยนะนัวมันนี่
อย่าให้เค็มนะเดี๋ยวแก้ไม่ได้
มันแล้วไม่เค็ม
อันนี้ หอมเจียวกระเทียมเจียวเตรียมไว้เรียบร้อย
เอาข้าวคั่วใส่ก่อน
โอ้ข้าวคั่ว
ขาดไม่ได้ต้องใส่ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วก่อนใช่ไหมอ่า
แต่เราก็จะลืม
อ่า
เข้า
โอเค
ต้องผสมข้าวคั่วก่อนเดี๋ยวมันจะไม่เข้ากัน
อืม
วันนี้มาถามต้มให้เจ้าอันต้มแล้วยังไม่ได้กองไม่ได้
อืม
ลืมเอาข้าวเหนียวมาเออเอามานี่ไว้นี่ดินไปไม่ได้ส่งพ่อนะ
อย่างเงี้ย รวมคนที่แก
ใส่
ต่อไป
ข่า
ใส่ข่าลงไป
ข่าด้วยแล้วก็มีกระเทียม
กระเทียม ข่านี่ก็เผาใช่ไหม
ครับหอม
หมก
อ่า
หมกให้มีกลิ่นหอมแล้วก็มาโขลกให้ละเอียดใช่ไหม
ครับ
อ๋อ เราก็อืมโอ้งานย่อยเหมือนกันเนาะ
ครับ
ลาบปลา
เอาเอาน้ำน้ำน้ำเติมหน่อย
อ่าเติมน้ำซุปลงไป
อ่า
อืม
อ่าทีนี้ก็เอาเนื้อปลาใส่
ปลา
ปลาใส่เลย
อืม
ลืมเอาเข้ามาลืมเอาเข้า
โอ้โห เริ่มเริ่มน่ากินแล้ว
ลืมเข้าเย็น เราก็บ่ได้กิน บ่ได้กิน
เริ่มเริ่มน่ากินแล้วเนี่ย
น่ากินแล้ว
อ่า
โอเค
เดี๋ยวใส่เลย
อ่าต่อไปใส่หอมหอมเจียว
ไม่เกินกำลังลูกท่านกำลังได้กินข้าวเมื่อกี้นี่ไม่ไหวแล้ว
โอ้โหเหนียว
อืม นี่เขาเรียกว่าลาบเหนียวไหม
ครับลาบเหนียว
อ๋อลาบเหนียว เดี๋ยวเสี่ยหมูเขาจะมีสูตรของเขาเขาจะเอาไป หมกใบตอง แล้วจะหอมอ่าปีก่อนนี่แกทำให้กินโอ้สุดยอด ตอนสุดท้ายใช่ไหม
ครับ
สุดท้ายใส่
นี่
ผักไผ่ใบหอมลงไป
ไป
โอเค
ใส่เลยค่ะ น้ำซุป
โอเคเลยนะพร้อมเสิร์ฟเลยทีนี้
พร้อมเสิร์ฟเลยใช่ไหมอันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหม
อ่า เสร็จแล้วเนี่ยเนี่ยคน
เอาชิมหน่อยกุ๊กชิมหน่อย
คนให้เข้ากันแล้วก็
อืม
เดี๋ยวรอแป๊บนึง โอ้โหเหนียว
โอ้เหนียวใช่ไหม นี่สูตรเหนียวครับ ใครดูคลิปนี้ก็ไปทำไปทำกินได้นะครับ
เดี๋ยวชิมชิมหน่อย
อ่าชิม เป็นไงบ้าง
สุดยอดครับ
สุดยอด โอ้เยี่ยมเยี่ยมผ่านเลย
พร้อมเสิร์ฟเลยทีนี้
พร้อมเสิร์ฟ นี่ ขั้นตอน
นี่คือ
น้ำซุปนะอ๋อต้มหัวปลา
น้ำต้มหัวปลา
ต้มปลาช่อนด้วย
อ่าปลาช่อนหนึ่งตัว
น้ำ โอเค ใส่อะไรมั่งใบมะกรูดมะเขือเทศ
อ่า ใบมะกรูดอ่ามะเขือเทศ
มะขามส้ม
แล้วก็ยอดมะขามอ่อน
ยอดมะขามอ่อน
แล้วก็ดอกหอม
ดอกหอม อ่ะปรุงแต่ง
อืม
ได้ที่แล้วครับ อดคำใหญ่ๆครับ
อืมพร้อมเสิร์ฟ
อืม ให้สองนิ้วแล้วครับแซ่บครับ แซ่บ เดี๋ยวแต่งหน้าเลย ต้นหอม อ่าบรรยากาศบ้านสวนก็ประมาณนี้นะครับ
กำลังเลยกำลังเลย
เอ อแซ่บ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 ป้านึกเป็นไงมั่ง
โอ้แซ่บล้ำ
แซ่บไหน
ล้ำ
ลาบ
ล้ำขนาด
ตึงล้ำตึงแซ่บ
โอเคครับบ้านสวนครับเย็นสบาย
บ้านนาอันนี้บ้านนา
มา
โอ้ จะเอาลาบปลาไปทำอะไรครับสูตรไหนเนี่ย
เอาไปแอปเอาไปแอปครับเอาไปแอป
อ๋อเอาไปแอป แอปได้ความหอมของใบตองเนาะ
ใส่ใบโหระพา
อืม ใส่ใบโหระพา อย่างเดียวใส่อย่างอื่นอีกไหม
ไม่ใส่แล้วครับใส่อย่างเดียวเลย
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ล้ำขนาด
ล้ำขนาด อ่ะคลิปนี้ก็สวนเสเฮฮากันแค่นี้นะครับ ลุงเลินป้านึก family ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ อ่า เรายังอยู่ที่เดิมนะครับยังอยู่ที่เดิมฝนตกชุ่มฉ่ำ
แต่ปีนี้ปีนี้
ยังกลับบ้านไม่ได้ครับฝนตกหนักครับโอ้โหเย็นชุ่มฉ่ำมากเลยครับ
ก่อนก่อนมาก่อนหน้านี่จะมาตกนี่ไหนกำลังมาตกนี่
กลับบ้านไม่ได้นั่งต่อ
เออ